ทคนิคพัฒนาการอัดร้องไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรืออัดร้องนักร้องที่คุณกำลัง produce นั่นคือการที่เราจะต้องให้นักร้องได้ยินดนตรีและเสียงร้องที่พอดีในหูฟังเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบดนตรีค่อนข้างจะดังนักร้องบางคนชอบได้ยินเสียงตัวเองดังกว่าดนตรีหน่อยนึงบางคนชอบได้ยินเสียงตัวเองพอดีกับดนตรีพอจะเริ่มอัดเสียงคุณก็อาจจะปล่อยดนตรีก่อนป้าป้าแต่ถ้าคุณเปิดเบาไปหน่อย dynamic ของดนตรีที่จะมา push เขาหรือจะมา inspire เขาเนี่ยมันก็จะเบาไปนิดนึงแทนที่เขาจะโยกขนาดนี้เขาก็จะแบบโยกเบาลงหน่อยอันดับ2ถ้าคุณเปิดเสียงร้องดังไปหน่อยเขาจะอั้นเสียงร้องไว้แทนที่ระดับที่มันพอดีของเสียงร้องคือ100คุณเปิด120สิ่งที่เกิดขึ้นในอัตโนมัติเขาจะลดระดับ100ที่เขาควรจะร้องมาเหลือแค่85เพื่อให้มันไปคูณกับ120ที่คุณเวอร์เกินไปมา100พอดีแต่ในทางกลับกันเปิดเสียงร้องเบาไปหน่อยหรือคุณเปิดเสียงดนตรีดังไปหน่อยแต่คุณเสียงร้องพอดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักร้องเขาจะ push เสียงร้องออกมาเพื่อสู้กับดนตรีซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการก็ได้เช่นสมมติเพลงนี้ชอบให้มันหนักกว่าปกติที่นักร้องคนนี้เขาเคยร้องมาไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงหรือบางครั้งในบางท่อนก็ได้ผมเคยที่อัดร้องไปแบบทั้งเพลงนะเฮ้ยดีว่ะแต่เอ้ยท่อนฮุกมันไม่ peak สักทีเอาเขาไม่ทีนะแอบเอาเสียงดนตรีขึ้นสักนิดนึง 0.5 dB เงี้ยทำให้เขา push เสียงร้องขึ้นมาโดยอัตโนมัติแต่ในทางกลับกันเขาจะได้ยินรายละเอียดของการร้องน้อยลงความละเอียดยิบยับนู่นนี่เนี่ยเขาอาจจะร้องน้อยลงแล้วไปให้ความสนใจกับการ push ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วแต่การดีไซน์ของคุณเอง